ทุกคนรู้ไหม
ไม่รู้
ว่า
ฮะอะไรก่อน
ก็ฟังก่อนสิ
อะไรกันเนี่ย
ขอโทษ
วันนี้เรามีเกมด้วยนะ รู้ตัวไหมว่าเราต้องเล่นเกม
คือเยอะไม่รู้เลย
อะไรไม่รู้อ่ะผมจะชนะให้ได้ผมอยากชนะ
ไม่คุณโจผมต้องชนะ
ผมอยากชนะบ้าง
วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นกันนะฮะ คือเกมทายเพลงจากเสียง Siri นั่นเอง
เฮ้ย
มีใครเคยเห็นกิจกรรมนี้ไหมที่จะเป็นแบบพูด monotone อะไรอย่างเงี้ยเอาเพลงในท่อนมาพูดเป็น monotone นะฮะก็เป็นเพลงแบบว่าอาจจะเป็นเพลงทั่วทั้งโลกเพลงไวรัลหรืออาจจะเป็นเพลงเราเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว host ของเราก็คือ 4EVE Official เนี่ยจะเปิดเพลงจาก Siri ให้เราทายนะฮะแล้วเราก็จะทายชื่อเพลงกติกาก็คือใครที่อยากตอบคำถามนะฮะก็เปิดไมค์เราเปิดไมค์อยู่แล้วก็พูดชื่อ พูดชื่อของตัวเองออกมา พูดชื่อของตัวเองออกมาอย่างเช่นโจลินพี่ไม้ อาอายค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวไม่ได้พูดชื่อจริงเหรอแบบว่าเบญญาภา
พูดชื่อจริงเลย
ได้ชื่อจริงชื่อจริง
พูด ชื่อเราสั้นนี่โจลิน
มาดิ
โอเคเป็นชื่อจริงนะฮะแล้วก็เราจะมีกรรมการก็คือเป็นพี่ทีมงานหลังบ้านฟังว่าได้ยินเสียงใครก่อนซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าเราจะยึดอินเทอร์เน็ตของพี่ทีมงานคนนี้คนเดียวนะฮะ
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะบอกทุกคนใน space นี้ไว้นะคะพอเป็นช่วงการเล่นเกมปุ๊บเนี่ยทุกคนกรุณาลดเสียงหรือว่าถอดหูฟังนะคะ
มีบทลงโทษไหมอ่ะ
มีทุกคนจะบอกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมธรรมดานะฮะจะมีบทลงโทษจะต้องถูกลงโทษโดยการ
อะไร
ถ่ายรูปตัวเอง <laughs> ถ่ายรูปตัวเองลงไอstory IG นะฮะแล้วก็ทำหน้าให้แปลกที่สุดแบบว่ารั่วที่สุดไม่มีขายสวยใดๆทั้งนั้นทาแป้งหน้าขาวได้ทาแป้งทำผมตลกได้ทำผม
อุ้ยตายกันยากแล้วเนี่ย
ไอเด็กพวกนี้แหมไอพวกคนหน้าตาดี
แหม
ก็คือสรุปว่า
ผู้ชนะ
หนึ่งคน
ใช่
และอีก6คนก็คือต้องถ่ายรูปหน้าขาวถูกปะ
ใช่ฮะ
ผมอยากเป็นคนนั้น
โอเคเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วทุกคนเงียบนะแล้วเดี๋ยว host จะเปิดเพลงนะฮะ
ครับ
1 2 3
โทษทีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คำว่าเหงาคำว่าว่างเปล่าก็ไม่รู้สะกดยังไง
กรณีอะไรอ่ะเพลงอะไร
เพลงรู้งี้เป็นแฟนนานแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
อะไรวะ
อ๋อ
อะไรวะอะไรวะ
ไม่รู้เลย
จริงทุกคนทันไหมคะ
พี
อ่าทีมงานบอกว่าชื่อเพลงผิดนะให้โอกาสใหม่
ผิด
รอบหนึ่งคุณกรณิต
ฮะ ไม่ใช่จริงๆเหรอลุงนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วอ่ะนะ
น่าจะมา
เออเอา
ถูกไหม
พี่บอกว่า
ถูกแล้ว
อันนี้ถูก
เย้
โอเค
อันนี้เหรอ
1 คะแนน
อาจจะแบบ
ไอได้หนึ่งนะคะ
ตกคำว่ากันตกคำว่าอะไรอย่างงี้ไปเปล่า
เออไม่เป็นไรให้อภัยเพื่ออาพี่ให้อภัยเสมอ
ใช่ค่ะไอถูกเสมอลูกไม่เป็นไรเลย
เอ้ย
อ่ะ
ตัดภาพมาที่หนู
ไอได้หนึ่งคะแนนนะคะ
เย้
เพลงที่สองนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรแค่ต้องการมาใช้คำลาบอกคนนั้นให้รอหน่อยนะขอเวลาไม่นาน
ชื่อเพลงอะไรวะ
อะไรวะ
มันคุ้นมากมันคุ้นมากเลย
เสียงสิริไม่ค่อยชัดอ่ะ
มันได้ชื่อเพลงอะไร
และคำสุดท้ายคือ
เฮ้ยโจลินโจลินโจลิน
อะไรวะเพลงอะไรวะ
หนูได้เลยปะ
อาทิตยาอาทิตยา
หนูโจลินก่อนแล้ว
อ่ะโจลินได้ค่ะโจลินได้
ของพี่โอบอยทีเจปะเออ กอดได้ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้ my god รอเวลาไม่นาน
จริง
เนี่ย
มันนึกไม่ออก
เพลงออก
ถูกต้องค่ะคุณโจริน
แต่ว่าจำชื่อเพลงไม่ได้นึกชื่อเพลงไม่ออก
ร้องได้ใช่ไหม
ใช่แต่ร้องได้แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
โอ้ตื่นเต้น
โอเคก็คือสรุปโจลินได้หนึ่งคะแนนนะคะแล้วก็อาไอได้หนึ่งคะแนนตอนนี้ เห็นพี่ทีมงานกระซิบว่าแฟนๆตอบถูกกันเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในแฮชแท็กแล้วอ่ะ เราต้องไปดูในแฮชแท็กแล้ว
เก่งมากทุกคนเก่งมากทุกคนรู้ได้ไงวะโคตรโหดเลยฮะเอาดี
เพลงที่สามนะคะหนึ่ง สอง สาม
จัดไปแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบว่าเธอทักมาแล้วเงียบกริบถ้ายังอยากคุยกันเอามา20
ฝ้ายนัทยานัทยา
อะไรอ่ะ
โอ้ยโจลินอาทิตยา
อะไรวะ
นัทยานัทยา
ฉันไม่รู้อะไรเลย
กล้วยค่ะน้องกล้วยได้ค่ะ
หยอกหยอกของวงลัสค่ะ
อ๋อ
ใช่ท่อนแบบท่อนมูซูอ่ะท่อนที่แบบ
เธอนอนไม่รัก
เออ
โอ้โห
เย้
ถูกต้องนะ
ตอบถูกไม่ตั้น
กล้วยได้หนึ่งคะแนนค่ะ
เย้
ไหนแต่ละคนคิดว่าเป็นเพลงอะไรบ้างเพลงเมื่อกี้
เนี่ยจะตอบหยอกหยอก แต่พูดไม่ทันกล้วยเมื่อกี้
ไม่
นี่มีความคิดเหมือนกันว่าหยอกหยอกแต่ว่าแบบไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกที่ได้ยินอ่ะแบบว่าถ้าอยากคุยก็เอามา20นี่คิดถึงแบบเพลงแบบโจ๊ะทึมๆแล้วอ่ะแบบ
เออใช่ใช่ตอนแรกผมนึกว่าเพลงมาลิงกิงกองซาลน้องกองแกงด้วย
จัดไปแบบไฟกระพริบใช่ไหมล่ะท่อนนี้
เรามาเพลงที่สี่กันต่อดีกว่าพร้อมยังทุกคน
ไปฮะไปฮะ
ไปฮะ
โอเค เพลงที่สี่นะคะหนึ่ง
ว้ายตื่นเต้น
สอง สาม
So shake shake your body so shake and move your bum bum เพลงนี้ไปก่อนโชเดอะฮิตโชเดอะฮิตให้โก
เบญญาภาเบญญาภาเบญญาภาอุ่นจิตเบญญาภา เบญญาภาอุ่นจิต
พี่ทีมงานจะให้ใครคะ
Shake your body
ซูชิ
and move your bum bum นัทยาได้ก่อนค่ะ
ใครอ่ะ เย้
โอ้ย
โอ้ย
เพลงบอมของ 4EVE ครับผม
เย้
เย้
โอเคถูกต้องครับ
ซูชิ
ทำไมไปอยู่ใน
ผม
Siri แล้วมัน เป็นอย่างนั้นน่ะ
อ้าว
แล้วตลกมากเลยอ่ะ
ต้องพูดชื่อจริงเหรอ
So shake shake your body
ใช่พัน
ใช่
อ้าว
ใช
พูดชื่อ
เขาพูดชื่อจริงกันมา
โห
่
ตั้งนานลูก
เธอ
อ้าว
ชื่อจริงนะฮะ
จบละ
โอ เค
So shake shake your body
ซูชินะคะซูชิ
ซูชิ
ซูชิ
เออเราอาจจะทายไม่ถูกเพราะว่าจริงๆมันร้องว่าซูชิไง
เออใช่
อ่าเออใช่
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจริงๆร้องว่าไงนะคะอย่าลืมไปฟังนะคะเพลงอยู่ใน YouTube นะคะและช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆสามารถไปฟังได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ Apple Music Spotify JOOX นะคะไปได้หมดเลยนะคะ
เก่งมากค่ะ
<laughs>
เก่งมากค่ะ
เออ
เพลงต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม
ฮะ
เนี่ยคุ้นมาก
อุ้ยคุ้นมาก
คุ้นมาก
ให้
จริง
ให้เธอเป็นจักรวาล
จักรวาล ให้เธอเป็นจักรวาล
เฮ้ย
ทำไมวะมันคือเพลงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ให้เธอเป็นจักรวาล
เฮ้ยพี่ขออีกรอบได้ไหมอ่ะ
ให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่
คุณมากที่พนัน
My heart is
อ่า พัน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 
stuck on you รู้ตัวบ้างไหม
คือรู้ชื่อเพลงแต่ไม่รู้ว่าใครร้องอ่ะ
พันใช่ไหมเมื่อกี้พันปะ
อุ้ย
อ่า
ใช่พันได้
ใช่พันเอง
ใช่พัน
เอ่อต้องชอบแค่ไหน
อ๋อ
อ่า
ของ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 
ของ ปะ พิเซลปะ
ใช่ถูกต้อง
โอ้ไม
ถูกต้องครับผม
่
เย้
เก่งมาก
อุ๊ยขอฟังเฉลยได้ไหมคะพี่ Official สามารถเปิดเฉลยให้ฟังได้ไหม
เออ
อ่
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 า
า
า
มันมาจากอันนี้นี่เอง
ใช่ปะ
โอเค
อืม
ใช่ใช่ใช่ แฮนนาพี่แฮนนายังอยู่ไหม
Yeah
เก่งมาก
ฮะ
แฮนน่ายังอยู่ไหมฮะ
พี่แฮนนายังอยู่ไหมฮะ
อยู่อยู่อยู่
โอเคฮะยังไม่หลุด
อยู่เยยินใช่ไหม
อยู่
เซิร์ฟเวอร์นะคะยังไม่หลุดเซิร์ฟเวอร์นะฮะ
โอเค เรามารวมคะแนนกันนะฮะ ฝ้ายได้2คะแนน พันได้1คะแนน โจได้1คะแนน แล้วก็อาอายได้1คะแนนครับผม
โอเคผมเตรียมหาแป้งแล้วนะคะจังหวะเนี้ย
ผมตื่นเต้น มาผมพร้อมละ
เพลงต่อไปนะครับ
มาดิวู้
อุ๊ย
เพลงต่อไป พร้อมยัง
โอเค
พร้อมนะฮะ
พร้อมฮะ
เพลงต่อไปหนึ่ง สอง สาม
ทักมาหาฉันเสมอแทบทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็นเล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ
อาทิตยา ใช่ปะวะ
เออโจลินต่อแล้วกันไม่แน่ใจเลยอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ยอันนี้ไม่รู้อ่ะ
อ่าคุณไม้ค่ะคุณไม้
ไม่รู้ใช่ปะวะไอ้ทิลลี่เบิร์ดอ่ะเพื่อนชื่อเพลงอะไรวะเพื่อน
ไม่บอก
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนอะไรสักอย่าง
เร็ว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 
ยืนยันคำตอบว่ายืนยันคำตอบ
ติ๊กตอก
เออชื่อเพลงอะไรอ่ะเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนเหรอไม่รู้อ่ะชื่อเพลง
ของ
ชื่อเพลงนั้น
อ่ะ
ถูกต้องโอเคพี่ทีมงานบอกว่าถูกต้อง
เย้
เย้
ใช่เย้
อ๋อท่อนรัว
โอเค
โหทำไมนึกไม่ถึงเลยอ่ะ
โอ้ไม่
อุ้ยทาออมเหลือแค่เธอแล้วนะ
ผมยังไม่มีคะแนนเลยอ่ะ
เอาแล้ว
และคือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันว่าฉันก็คิดว่ามีซื้อ
มากว่านั้น
แบบอ๋อ
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
นั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเพื่อนอะไรบอกฉันดีก่อนนอน
ช่วย
เปลี่ยนจาก
โดมพูดแล้ว
เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นเพื่อน
นี่หนู อยู่ในดงอะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวมารวมคะแนนกันดีกว่านะตอนนี้นะคะพี่ไม้ได้1คะแนนพันได้1คะแนนฝ้ายได้2คะแนนโจได้1คะแนนอาไอได้1คะแนนนะคะตอนนี้คุณฝ้ายนำอยู่นะครับผมไม่กลัวหรอกบทลงโทษมันก็แค่นั้นแหละปกติผมแกล้งพวกคุณได้แรงกว่านั้นอีก
เฮ้ย
พี่ทีมงานคะรบกวนเอาตาออมลงจาก speaker ด้วยค่ะให้มันไม่ต้องตอบ
มาค่ะเพลงต่อไป1 2 3
ว่าอ้าวโดดดะโดน
ดูรู้
ที่ผ่าน
เฮ้ยโจลินโจลินโจลิน
หนูไม่ได้บอกชื่อค่ะ
โจลิน
พี่พานัน
พี่ทีมงานให้ใครคะ
ทุกคนต้องรอให้เพลงจบก่อนพูดนะครับ
โจลิน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
โอเค
เปิดอีกรอบแล้วก็พูดหลังเพลงจบ
โอเค
ฮะ
ว่าอ้าวโดดดะโดนเทแล้วไงก็ไม่เห็นมันจะเป็นไร
โจลิน
พี่พานัน
โจลินโจลิน
พี่พานันพี่พานัน
โจลิน
พี่พานันสยาม
รอลุ้นเลยอ่ะผมว่าผมพูดคนแรกนะผม
รอลุ้นรอลุ้น
คนแรกนะว่าอีกแล้วเหรอ
ฝ้ายค่ะฝ้าย
เสียงขำนะ
เฮ้ยมันไปเฮ้ยใช่เหรอ
ตัดสินด้วยเน็ตพี่ทีมงานค่ะ
ไปฮะ
อืม
โอเคฮะโดนเทแต่เท่อยู่ฮะของวง
อ่า
ของวงชื่ออะไรวะ
วงแบม
แบม
แบมเออใช่วงแบม
แบม
แบม
ยาแบม
แบมเย่
ใครใครก็ทัก
ก็คือปล่อยให้กล้วยชนะไปเลยค่ะทุกคน
<laughs> ชื่อถูกไหมคะพี่ทีมงาน
ต้อง
ถูกต้องครับผม
เด็ด
แล้วไง
เท่ากันเลย
แต่คือแบบตอนอะ
ดีเลยมากอะ
คือแบบสุดยอด
จริงๆเราอาจจะเป็นการแบบว่า
โอเค
อินเทอร์เน็ตก็ได้นะ
เออไม่แน่เน็ตกล้วยอาจจะแรง
โอเค ไม่เป็นไรแฮนเราจะอยู่อย่างนี้ด้วยกันตลอดไป
รู้ชะตาเกมชะตากรรมตัวเองนะพี่
โอ้พวกเธอก็ต้องโดนลงโทษเหมือนฉันแหละ
จริงหนูก็ว่า
เธอที่ได้1 คะแนน
ไม่เป็นไรนะ
จริงมีหน้ามาขำนะพวกเธอ มีหน้ามาขำนะยังไงพวกเธอก็โดน
โอ้ย
เออมาดิมาสิเพลงต่อไปเลยดีกว่า มา1 2 3
เหม่อมองไปท้องฟ้าไกลฉันคิดถึงเธออยู่วันแรกที่ได้พบกันคิดถึง
ที่พนัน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 ที่
เบญญาภา
โจลินคิดออกแล้วเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลย
เบญญาภาอุ่นจิตเบญญาภาอุ่นจิต เบญญาภา
แต่ละคน
พัน
ถึงแล้ววะมือมองไป
พันได้
ใครได้เหรออ๋อหนูเหรอหนู
พันได้
เพลงวานิลาของไวล่า
โอ้ไม่
จริงป่ะเดี๋ยวนะ
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไวร่าไวร่าไวร่าเอาชื่อตอนนั้น
เอาชื่อตอนนั้นเอาชื่อตอนนั้น
ที่ออกเพลงวานิลา
ชื่อที่เพลงนี้ออก
ไลล่า
ช่วยด้วยโหเสียงแต่ละคน
ดีแล้ว
ถูกต้องครับผม
พี่โจเข้าใจหนูใช่ไหม
ตลกอ่ะพร้อมกันสุดโอ้ไม่
โอเค
พี่ทีมงานเก็บอาการนะพี่ทีมงาน
หลัง
พี่ทีมงานเก็บอาการหน่อยค่ะ
หลังบ้านมาไอ้เสียงน้องฟอนต์นะคะ
พี่ทีมงานเก็บอาการแล้วพี่ทีมงาน
จบแล้ว
โอเครวมคะแนนนะคะตอนนี้ฝ้ายได้3คะแนนพันได้2คะแนนพี่ไม้1คะแนนโจ1คะแนนอะ1คะแนนครับผม
เอาละ
ฉันตามฝ้ายมาแล้วจ้า
ไม่ละไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ยุ่ง
สัญญาณนะครับ1 2 3
ก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่รักก็บอกแล้วไงว่า
นัทยา
เฮ้ยโจลิน
ไปเหอะคนดีทั้งที่เธอไม่มี
ยังโจลิน
นัทยา
เนี่ยผมรอครับคนพูดจบก่อน
นึกว่ามันจบแล้วเห็นมันเว้นไว้
โจลินผมพูดก่อนผมรอมันจบแล้วพูดคนแรก
ฮัลโหล
อีกรอบผม
อีกรอบโอ้โห
อีกรอบแล้วกันเพื่อความแฟร์เมื่อกี้
พี่ไมค์หลุดฮะ
เดี๋ยวให้สัญญานะคะใจเย็นๆใจเย็น1 2 3
ก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่รักก็บอกแล้วไงว่าเขาไม่สนเธอรอไปเหอะคนดีทั้งที่เธอไม่มีหวัง
โจลิน
<laughs>
โอ้ยเสียงใครขำวะ
เสียงใครขำวะ
ผมแล้วแหละต้องผมแล้วสิ
หนูหนู หนูพูดชื่อตัวเองดังมากเอ้ยดังมาก
ใครอ่ะไม่รู้
เสียงสุดท้ายแฮนน่าปะ
น่าจะใช่
เสียงหนู
ใช่เสียงแค่
แล้วทำไมถึงไปคนนั้นน่ะ
โอเค ก็คือพี่ทีมงานถูกใจเสียงคนสุดท้ายเมื่อกี้ที่พูดมาว่าแฮนน่านะคะก็เลยให้แฮนน่าไป เพราะว่าเสียงมันทรงพลังจริงๆนะคะ โอเคอ่ะคุณแฮนค่ะตอบเลย
เพลงซับใช่ไหมโบกี้ไลออน
อ๋อโอเคคือหนูจะอธิบายว่าทำไมถึงเป็นพี่แฮนนานะคะทุกคนเพราะว่าเน็ตของพี่ทีมงานนะฮะเขาบอกว่าตอนที่กล้วยกับพี่โจตอบเนี่ยมันยังทับกับแท็กเพลงของเขาอยู่นั่นคือเน็ตของ
ใช่
พี่ทีมงานนะทุกคนใช่ฮะ
ก็คือมันก็คือผิดกติกาเนาะเพราะว่าเรายึดตามเน็ตพี่ทีมงานใช่ไหม
ถูกต้องฮะ ใช่ฮะ
โอเค ถูกต้องครับผมรวมคะแนนนะคะก็คือ
เก่ง
ฝ้าย3คะแนน พัน2คะแนน ไมค์1คะแนน แฮน1คะแนน โจ1คะแนนอาไอ1คะแนน แล้วก็ฉันเอง0คะแนนนะคะ
พี่ออมต้องเจาะไข่แตกแล้ว
เจาะไข่แตกอะไร
เจาะไข่แตก
เฮ้ยเพลงสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ใช่เราเหลือเพลงสุดท้ายแล้วแหละ พร้อมยัง
ทุกคนพร้อมนะฮะ
โอ้ยข
ไม่มีใครหลุดเนาะไม่มีใครหลุดเนาะ1 2 3
ก็ตาเกติดก็ตาเกติดก็ตาเกติดนาคัมออนคัมออนคัมออนคัมคัมเกติดยา
โจลิน
โจลิน
คนแรกคือแบบจบแล้วเพราะหนูรู้ว่ามันคือคำออนคือถ้าไม่ให้หนูคือหนูจะไปกัดหัวพี่จริงๆด้วย
โจได้ค่ะโจได้ค่ะใจเย็นๆ
เย้
โจลินตอบ
ไฟเบอร์บอยค่ะเย้
ทำไมพี่รู้ว่าทำไมหนูไม่เห็นรู้เลยวะ
ถูกต้องครับผม
เย้
เฮ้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 
โอเคเรารวมคะแนนกันนะตอนนี้ครบทุกโจทย์แล้วเนาะใช่ตอนนี้ฝ้ายได้3คะแนนพัน2คะแนนโจ2คะแนนอาไอ1คะแนนพี่ไมค์1คะแนนแฮนน่า1คะแนนแล้วก็ผม0คะแนนนะครับผม
ตอนนี้ก็เป็นฝ้ายคนเดียวที่รอดชีวิตใช่ไหม
ใช่บทสรุปก็คือฝ้ายชนะครับผม
เย้
เย้
อืม